สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถพรวนยกล่องนะครับ นี่ครับหางยกล่องนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับซ้ายฝาได้นะ พอดีล็อกน็อตไว้อยู่นะครับ นี่นะครับคลายน็อตแล้วก็ปรับซ้ายฝาได้ หรือสามารถถอดแล้วก็ไป ลากสาลี่ลากอะไรได้ครับล้อเป็นล้อพรวนเล็กนะครับ ไดหญ้าอะไรก็ได้นะครับล้อตัวนี้นะนี่ใบคมนะครับล้อแบบไดหญ้าพรวนดินไดหญ้าได้หมด วิ่งในนาอะไรก็ได้ แล้วแต่ เครื่องอยู่ประมาณ4แรงถึง5แรงนะตัวนี้เป็น Honda นะครับ แฮนด์สามารถสวิงได้นะ สามารถสวิงไปฝั่งคันนู้นได้หรือเอียงข้างได้ครับปลดล็อกตัวนี้สามารถสวิงได้เลย แฮนด์ตัวนี้สามารถยกขึ้นได้ด้วยอ้าวสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ครับสตาร์ทไปแล้วปิดโช้ค เครื่องนิ่มๆเลย จะลองเกียร์หนึ่งให้ดู นี่ครับเกียร์หนึ่ง นี่ถอยหลัง อันนี้ก็ถอยหลังนะครับ มีทั้งหมด3เกียร์ มี3เกียร์นะ มีเกียร์2ด้วยนะครับ เกียร์2ก็จะไปไวเลย นี่ครับล้อจะตะกุยไปเลย อันนี้คือดับเครื่องนะครับ นี่สวยๆเลย เพลาตัวนี้สามารถไปปั่นอะไรได้นะครับ ไปปั่นโรตารี่ปั่นอะไรเล่นก็ได้ ขอบคุณครับ